เนี่ยผมถึงบอกไงว่าถ้าเรารู้ไม่จริงอย่าพูดนะ ก่อนไปนะเหมือนผมไปชายแดนสามจังหวัดภาคใต้นะ ผมแม่งก่อนไปกับผมไปในความรู้สึกคนละเรื่องครับ นะดังนั้นถ้าคุณไม่รู้นะคุณอย่ามั่ว แต่พ่อคิงโรมัน มึงก็มั่วได้ไหมครับ <laughs> ก็มั่วแล้ววันนี้ที่เขารวยขึ้นมาเพราะครับ เพราะไอ้คาสิโนเขาเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันมีนักลงทุนจีนนะครับ ที่มาขอเข้าร่วมโครงการ รัฐบาลลาวก็เลยมอบให้คุณ เจ้าเนี่ยครับช่วยบริหารพื้นที่เขตนี้แล้วก็ขยายพื้นที่เรื่อยๆนะครับและกลายเป็นโมเดลต้นแบบให้กับประเทศลาวซะด้วยซ้ำ นะครับไอ้สิ่งที่ผมว่ากังวลนะว่าจะเต็มไปด้วยความน่ากลัวนะคุณเชื่อผมไม่เห็นตำรวจแม้แต่คนเดียว เป็นไงเห็นไหมไอ้ไทยมั่วแม่งเยอะคือพวกมึงรู้ขนาดนี้แต่แม่งพูดถ้าเกิดโอ้โหนะแต่พอไปจริงๆไอ้หามันไม่ใช่นี่วาผมได้เรียนรู้วิธีคิดของคนจีน แล้วผมได้เรียนรู้ความรักของคนจีนนะเขาบอกวันนี้เขาจับมือเราบอกวันนี้เราคือเพื่อน ตอนแรกเราไปเป็นแขกเราไปในนามของสมาคมวัฒนธรรมไทยจีน ผมอาศัยเกาะตูดนะครับเขาใส่ชื่อผมเข้าไปนะ เป็นสมาชิกของสมาคมวัฒนธรรมไทยจีนนะของเป็น สื่อมวลชน <laughs> นะก็เลยผมได้ร่วมขบวนเป็นกรณีพิเศษร่วมไปด้วยนะ พี่ไปถามว่าให้มาร์คมาเนี่ยดีแล้วเพราะมาร์คนี่เป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็กล้าพูด แล้วก็จะเป็นกระบอกเสียงแก้ภาพลักษณ์ เพราะว่าเอาผมมาทำไม มาร์คมาดูกับตาแล้วเอาไปพูดในสิ่งที่ตัวเองเห็น จะได้ช่วยแก้ข่าว นะครับมีพี่ไทยหลายๆคนไหมครับคือรู้นิดเดียวเนี่ยแล้วแม่งชอบเหมือนรู้เยอะไม่เคยเห็นด้วยตาฟังเข้ามาแล้วก็แม่งโม้ต่อกูระเบื่อ ผมไปมานะ มีแต่บ้านเรานี่มีหลายเรื่องที่ต้องพัฒนาให้ทันเขา เขาไม่มีตำรวจมาเกะกะเพ่นพ่านเขาไม่มีใครมาเก็บสวย ไม่มีใครมาเรียกไถไม่มีป้ายปักเลยว่าให้ระวังด้วยระวังนี่ไม่มี ให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขอยากกินอยากกินอยากเที่ยวอยากใช้เงินใช้ทองตามสบายปลอดภัยมีกล้องดูแลตลอดนะเขามีหน่วยขึ้นที่เร็วซึ่งเรื่องเราไม่รู้อยู่ที่ไหนก็บอกว่าถ้าเกิดมีเหตุนะครับ จะมีหน่วยงานที่ของรัฐบาลนะครับที่จะเข้ามาระงับเหตุภายในเวลาไม่กี่นาที และโทษหนักด้วยนะครับ เป็นยังไง เราไปด่าว่าเขาเป็นพื้นที่ยาเสพติดเป็นที่อันตรายโอ้ฟอกเงินว่าเงินมันมีแต่นักลงทุนจีนอยากมาลงทุนเพราะอะไรเพราะเขาอยากจะขยายออกมาจากประเทศจีนที่มันแออัดแน่นแล้วก็แพง ที่นี่คือที่ที่ถูกของเขาครับ ที่นี่คือที่ของคนจีนมาใช้แล้วก็ใช้ได้ถูกกว่าที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ นะครับค่าครองชีพต่ำกว่าเซี่ยงไฮ้ค่าครองชีพต่ำกว่าที่ปักกิ่งครับ คนจีนบางส่วนจึงเลือกที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ เป็นไงคนละเรื่องไหมกับไอ้ที่ไอ้ใครสายคนที่ไปใส่ร้ายเขา ดังนั้นนะวันนี้ก่อนที่จะไปใส่ร้ายประเทศเขาหันมามองตัวเองดีกว่ากูกลับมาจากเมืองลาวกูเห็นป้ายที่เดินเข้ามาเลยระวังค้ามนุษย์เลย ก็เลยสะดุ้งเลยโอ้โหประเทศกูมันเต็มไปด้วยป้ายพวกนี้ ทั้งที่ประเทศกูนี่มันเต็มไปด้วยการค้ามนุษย์ทำไมมึงไม่ปราบทำไมกูจะต้องระวังทำไมมึงไม่ปราบ ระวังยาเสพติดทำไมมึงไม่ปราบ ไปหาว่าเขาเป็นแหล่งยาเสพติดทั้งที่ประเทศเขานี่สิ่งที่เขาระวังเขากลัวยาเสพติดจากเราเนี่ยครับ จะข้ามไปหาเขา เพราะที่นู่นนะครับโทษคือตายครับ พวกเราทุกคนนะครับนะห้ามนะครับ กัญชงกัญชาห้ามนะครับ โทษมันหนักมากนะครับ เป็นไงพวกมึงไปใส่ร้ายเขา ประเทศกูไม่มีทั้งค้ามนุษย์มีทั้งฉกชิงวิ่งราวมีทั้งอาชญากรรมกินเหล้าต่อยตีทะเลาะเบาะแว้ง ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองแต่เสือกไปใส่ร้ายเขา ดังนั้นออกกะลาจากกะลากันนะครับพี่น้อง เห็นไหมแล้วผมเชื่อว่าวันนี้นะพี่ไพศาลตัดสินใจถูกแล้วที่เอามาร์คไปด้วยดีกว่า ผมไม่ชอบนะวิธีการสกปรก คือแม่งชอบเอาขี้ใส่โยนใส่ชาวบ้านเนี่ยนี่คือสันดานไทย นอกเขตผมไม่รู้ แต่ที่นี่นะวิธีการที่คนจีนมาพัฒนาเขตนะครับ ผมว่าไปเที่ยวที่นี่มันปลอดภัยกว่าที่ประเทศไทย <laughs> ผมว่านะบางทีนะไปเที่ยวที่นี่ปลอดภัยกว่ามาเที่ยวเชียงแสนนะไหมล่ะ แต่นอกเขตเราผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ที่นี่ ไปเที่ยวอย่างมีความสุข ปลอดภัยแน่ ไม่มียาเสพติด เขาต้องการทำธุรกิจจริงๆ คาสิโนก็คือธุรกิจของเขา ก็เขาต้องการจะเปิดคาสิโน นั้นไปว่าเขาไม่ได้ แต่ไม่ใช่แหล่งยาเสพติด นะคนละเรื่องหนังคนละม้วนครับ ประเทศเรานี่แหละครับผมว่านะ เขาแค่ข้ามมาเที่ยวเราจะได้รีบข้ามไปนอนแบบนู้นเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะ เพราะที่นู่นกฎหมายแรงมากไม่มีกล้าซ่าหรอกครับ อาวุธไม่มีประเทศเราเนี่ยปืนแม่งดูเคสกำนันนกก็รู้ ดังนั้นอย่าไปว่าประเทศอื่นเขาเลยครับประเทศลาวประเทศผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าเขตที่ผมไปนี่ มันคือพื้นที่ที่ มีการบริหารจัดการที่ดีมาก ไปดูให้เห็นก่อนแล้วค่อยโม้นะไอ้พวกที่ไม่เคยไปอย่าโม้มาก เพราะก่อนที่ผมจะไปผมก็มีความคิดแบบนั้นแหละครับ นะครับ ฝั่งนั้นครับฝั่งลาวตรงนั้นคือแขวงบ่อแก้วฝั่งลาวคือตรงกับเชียงแสนครับ นะฝั่งลาวที่เชียงแสนครับฝั่งนู้นแขวงบ่อแก้วพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยการเช่าพื้นที่เริ่มต้น500ไร่ของคุณเจ้าเว่ย นะ นะครับอันนี้เราเนี่ยจะทำเขตเศรษฐกิจภาคเหนือเนี่ยพิเศษเนี่ยเราทำอะไรบ้างผมก็ยังไม่เห็นนะแค่ว่าจะทำอย่าทำแต่ไม่กำหนดเป้าหมายครับ นะครับวันนี้นะที่เราไปหาว่าเขาเป็นแหล่งยาเนี่ยเขากลัวเรามากกว่าครับ เขากลัวเรามากกว่าครับ ไม่ใช่เราไปกลัวเขาเขากลัวเราเพราะมันจะมาทางได้ทางเดียวมาจากเรานี่นะครับเพราะทางนั้นเขา หมดสิทธิ์ นี่ อย่าลืมนะว่ายาเสพติดเนี่ยมันอยู่ชายแดนไทย ตรงจุดไหนเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับดังนั้นในพื้นที่ภาคเหนือนะครับเราก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยคือแหล่งยาเสพติด ลาวเขาไม่มียาเสพติดครับเพราะโทษเขาหนัก นะและโดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี่กล้องวงจรปิดแม่งแทบจะทุกหัวระแหง เขาไม่ต้องใช้ตำรวจครับแต่เขาใช้กล้องแต่ถ้าเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วมาทันทีครับ ดังนั้นปัญหายาเสพติดถ้าจะไปที่นั่นได้มันจะต้องมาจากฝั่งไทยทางเดียว เห็นไหม ดังนั้นวันนี้เขาจะมาเล่นยาเสพติดเขามาเล่นที่ประเทศเราเขาไม่ไปเล่นที่นู่นหรอกเพราะมันไม่คุ้ม เป็นไงนะดังนั้นคนละเรื่องกันนะครับ ผมต้องการเอาข้อมูลนี้อุดปากคนไทยบางคนก่อนครับ ประเทศเรานี่แม่งตำรวจทุกที่ แม้ทั้งที่สระว่ายน้ำ แต่ปัญหาแม่งโคตรเยอะนะครับ ขณะตำรวจนั่งอยู่20 คนจะมีการยิงกันตายเลยที่นั่นไม่มีตำรวจเห็นได้คนเดียวไม่มีการทะเลาะกันทั้งแม่งคนจีนกูก็รู้แม่งแดกเหล้าแดกข้าวเสียงดังชิบหายนะครับนะ มาดูดิคือบ่อแก้วนะผมรู้แค่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับคือคนลาวนะครับเข้ามาทำงานได้แต่คงเข้ามาใช้ชีวิตในที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าค่าครองชีพมันสูงมากสำหรับชาวลาวผมกำลังพูดเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษ แต่นอกแขวงบ่อแก้วนี่ผมไม่รู้แขวงบ่อแก้วนะครับ มันก็คือทั้งแขวงแต่ผมที่ผมกำลังพูดเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษครับที่มีมาตรการที่บริหารงานโดยคุณเจ้าเว่ยนะครับ นะนอกพื้นที่ผมไม่รู้นะครับคุณอย่ามั่วดิว่าผมไม่ได้พูดถึงประเทศลาวผมพูดถึงเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับที่เขาล้อมรั้วไว้นี่ นะครับก็เป็นเหมือนเมืองของประเทศจีนนั่นแหละมีคนลาวเข้าออกได้ เข้ามาทำงานได้เข้ามาใช้ชีวิตเขาก็ไม่ห้ามนะคุณมีปัญญา แต่ที่นี่ค่าครองชีพแพงมากครับ ก๋วยเตี๋ยวชามละ300คนลาวมาคงมาใช้ที่นี่ไม่ได้แต่คนลาวเข้ามาทำงานได้ ดังนั้นคนส่วนใหญ่ในที่นี้จึงแม่งผมเพิ่งไปเที่ยวประเทศจีนนะครับนะดังนั้นคุณลาวนะคุณคนลาวนะผมไม่ได้ว่าอะไรประเทศคุณนะแล้วผมไม่ได้ยกย่องอะไรนอกนะเพราะผมไม่ได้ไปนะผมไปก็ข้ามเข้าไปเข้าไปถึงในเขตเลยผมอยู่เฉพาะในเขตนี้ครับนอกนั้นจะมีอาชญากรรมอะไรผมไม่รู้ เขาบอกสมัยก่อนตรงนี้นะ ก็มีปัญหาเรื่องอาชญากรรม เป็นป่ามีโจรขโมยกระโจรปกติแต่พอหลังจากพัฒนาเป็นตรงนี้แล้วเนี่ยเขาล้อมรั้ว นะครับเขามีการทางเข้าออกเขานะครับนะ แต่ในตรงนี้มันปลอดภัยผมบอกแค่ตรงนี้แต่แขวงบ่อแก้วเนี่ย มันคือทั้งแขวงแต่ว่าไอ้เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันแค่พื้นที่ประมาณ10,000 ไร่เท่านั้นเอง นะมันคนละเรื่องนะครับ คุณพี่ฟังผมต้องคิดตามนะครับอย่าคิดอย่าจับผิดครับ ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องระหว่างเปรียบเทียบระหว่างเขตพิเศษที่ คนจีนเขาบริหาร กับประเทศผม ผมไม่ได้ว่าอะไรประเทศลาวนะครับ อย่าทะเลาะกันเรื่องนี้เลยนะไม่มีประโยชน์ผมกำลังจะเอาเคสนี้มาเป็นกรณีศึกษาเพื่อประเทศไทยเนี่ยที่ชอบใส่ร้ายคนอื่นเนี่ย ได้หัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างครับดังนั้นพี่ที่อยู่ที่ลาวนะครับปัญหาประเทศพี่ก็เคลียร์กันเองผมไม่เกี่ยว นะผมกำลังจะเอาความรู้ที่ผมได้สิ่งที่ผมเห็นมาพูดถึงว่าประเทศผมที่ชอบใส่ร้ายชาวบ้านเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันควรจะเปลี่ยนสันดานกันได้แล้ว ในลาวผมรู้ว่ามันมีปัญหาเยอะครับ นะผมรู้ว่ามีปัญหาเยอะการเมืองอะไรเงี้ยเยอะอาชญากรรมก็มีอะไรผมไม่เถียง แต่ว่าตรงนี้ผมพูดแค่ว่าตรงจุดนี้ครับ โจรพ่อค้ายาหนีก็มาดิครับ เขาจะห้ามได้ไงนะครับ ใครมาเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะรู้ไหมล่ะเขาไม่ได้มีหน้าที่ตรวจนี่ว่าใครเป็นโจรใครเป็นพ่อค้ายาเนี่ย นะครับแล้วพ่อค้ายาอยู่ที่เมืองไทยจะข้ามไปมึงไม่จับในที่เมืองไทยนะเขาเป็นพ่อค้ายานะมึงไม่จับอ่ะ นะ แล้วเขามีสิทธิ์แล้วเขามาทำธุรกิจใครเข้ามาเขาก็ต้อนรับหมดแต่มึงห้ามมาก่อเรื่องในเขตเขาเท่านั้นเองมึงจะเป็นพ่อค้ายาเป็นโจรก็ไม่รู้ละครับมันไม่ใช่หน้าที่เขาในการจับ ใช่ไหมครับ ดังนั้นมึงจะบอกว่าแล้วจับโจรไปเอาใครก็จะไปรู้ว่าใครเป็นโจรเป็นพ่อค้ายาเขามีหน้าที่ถ้ามึงผ่านด่านตม.เข้ามาได้มึงก็มาใช้ชีวิตในที่นี้ได้แต่มึงอย่ามาก่อเหตุเท่านั้นเองเพราะเขาเอาโทษหนัก เขามีข้อตกลงกับรัฐบาลจีนรัฐบาลลาวนะครับว่าในพื้นที่นี้ เขาบริหารจัดการเอง แล้วก็ขอให้ทางรัฐบาลช่วยสนับสนุนเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย ฉะนั้นมึงจะเป็นใครไม่รู้ล่ะมึงไปซ่าที่ไหนก็ไปแต่ถ้ามาที่นี่ห้ามซ่า <laughs> นะฟังผมต้องคิดตามครับมึงอย่าจับผิดกูเลยมึงไม่ได้แดกกูหรอกบอกแค่นี้แล้วกัน ผมจะพูดเฉพาะในเรื่องที่ผมรู้นอกเหนือจากที่ผมไม่รู้ผมไม่พูด กลัวโชว์โง่ไงครับ แหมจะมาจับผิดมาร์คพิทบู วันนี้ผมกำลังจะตำหนิประเทศผมเองว่าแม่งมึงเก่งกับใส่ร้ายก็เดิน เลิกสันดานนี้ได้แล้วผมไม่อยากเห็นมีประเทศนี้ ระวังยาเสพติดระวังการค้ามนุษย์ระวังนู่นระวังนี่กูไม่ต้องการระวังมึงปราบเฮ้มึงปราบแม่งอย่าให้มันมีสิกูจะได้ไม่ต้องระวัง ผมเป็นนักบริหารผมไม่ใช่นักปกครอง ผมมองที่จะหาโอกาสทำยังไงได้คนไทยมีความกินดีอยู่ดี นะครับกูไม่ได้มีหน้าที่ปราบโจรปราบผู้ร้าย นะไม่ใช่หน้าที่กูเลยนะครับหน้าที่ทำไงให้ผมมีอะไรที่มันดีนำเสนอผมอยากให้รัฐบาลนำไปวันนี้นะครับผมไม่สามารถปฏิเสธได้ว่านายกชื่อเศรษฐา ผมไม่สามารถปฏิเสธได้มีครม.เกิดขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วชอบไม่ชอบผมปฏิเสธมันไม่ได้แล้ว ฉะนั้นมีอย่างเดียวคือทำยังไงที่เราจะสามารถช่วยประเทศนี้ให้มันพ้นจากไอ้ความระยำตำบอลนะที ก็แค่นั้นเองที่ผมทำได้ ผมอาจจะไม่ชอบรัฐมนตรีคนนั้นผมไม่ชอบหน้านายกคนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เขามาถูกต้องตามกระบวนการแล้วมันจบแล้ว นั้นผมไม่จับผิดคุณหรอก นะผมไม่จะไม่ขุดอดีตคุณหรอกมันไม่มีประโยชน์แต่วันนี้ จะเอาไงดีกับประเทศเราจะเดินไปยังไงกันดี ผมรู้แค่นี้ฉะนั้นอะไรที่ผมจะสามารถช่วยประเทศได้ผมก็ทำ นะครับ ผมจะไปพูดเรื่องเก่าๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เผลอๆแม่งโดนคดี จริงเท็จแม่งก็ไม่รู้ไปใส่ร้ายเขา หรือไปพูดความจริงประเทศนี้ก็พูดความจริงมากๆก็ผิดเองนะเพราะการไป ใส่ร้ายโจมตีใครนี่แม่งเสี่ยงต่อการโดนคดีมาก เอาเป็นว่าผมยอมรับว่าตอนนี้เรามีรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปทำไงประเทศเราดีขึ้น ผมแค่หวังว่านะครม.ชุดนี้นะ จะเข้ามาพัฒนาประเทศ แค่นี้เองครับ คุณก็ควรจะคิดแบบผมนะ คุณจะชอบหรือไม่ชอบเขาเขาก็เป็นรัฐมนตรีไปแล้วคุณจะทำอะไรได้ อ้าวใช่ไหมจะทำอะไรเขาได้ ดังนั้นผมก็เลยก็แค่ว่าถ้าเกิดเขาทำดีก็ส่งเสริมมีแนวคิดดีๆก็นำเสนอถ้าเขาทำไม่ดีก็วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์แต่ผมก็ทำตั้งแต่วันนี้กับวันไปพรุ่งนี้แต่ในเรื่องในอดีต ผมจะทำอะไรได้ผมจะแก้ไขอะไรได้ครับ นะผมนึกบอกว่า ถ้ามีอะไรผมช่วยก็บอก ถ้าคิดว่าอะไรที่ผมจะทำได้ก็บอก ถ้ามันเป็นประโยชน์ผมยินดี ก็แค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวหามึงดีจะพูดแต่พอให้ทำเสือกไม่ทำก็เอามาดิ อยากผมทำอะไรก็บอกดิเราวัดกันอะไรผมจะกำหนดเป้าหมายถ้าผมจะทำอะไรต้องกำหนดเป้าหมายนะแล้วต้องมีคน support นะแล้วดูที่ว่า3 เดือน6 เดือนมันไปตามเป้าหมายหรือเปล่า ประเทศนี้รัฐบาลเนี่ยแม้กระทั่งการแถลงนโยบายเนี่ยก็ไม่พูดถึงเรื่องเป้าหมาย พูดแต่ว่าจะทำอะไร แล้วก็บอกผมอยากจะไปเที่ยว ผมจะหาความสุขจากการท่องเที่ยว นี่คือรัฐบาลไทย ถ้าบอก ผมจะไปเที่ยวเชียงใหม่7 วัน ผมจะไปครบทุกอำเภอ อันเนี้ยนี่คือมาร์คพูด แต่รัฐบาลช่วงนี้ผมจะไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนล่ะ มึงไม่บอกไงเพราะมึงไม่มีเป้าหมายไง เห็นไหมครับ นั้นวิธีการกำหนดเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายชัดเจนไอ้พูดอย่างเนี่ยพูดอย่างที่รัฐบาลที่แถลงนโยบายนี่ก็แค่ว่า เราจะ ผมรัฐบาลกำลังจะไปเที่ยว จะหาความสุขจะทำให้ประชาชนมีความสุขการท่องเที่ยวเห็นไหมมันก็กว้างแม่งตกลงประเทศอะไรแยกไปเที่ยวจุดไหน เอาไม่กำหนดเป้าหมายแล้วมันก็ทำกันแบบใช้เงินไปเรื่อยใช้เงินไปเรื่อย นะถ้าคุณบอกคุณจะไปเที่ยวมันก็มีเงินอยู่ก้อนก็ไปแม่งนู่นมันเอาขับรถไปพัทยาไม่พอใจกูขับ ไป เที่ยวอยุธยาเบื่อเว้ย ไปเที่ยวจันทบุรีแม่งขับรถซัดเส้นทางเดิมทั้งที่แท้มึงจะไปแม่งเส้นทางเดียวแล้วก็ใช้มันให้คุ้มใช่ไหมก็เหมือนผมจะไปเชียงใหม่เนี่ยชัดเจนว่าเป้าหมายกูต้องไปเชียงใหม่นะอ้าวแต่ระหว่างทางจะไปถึงเชียงใหม่มันผ่านอะไรบ้างก็วางแผนดีครับเฮ้ยจากเชียงใหม่มันต้องผ่านอยุธยานะ แวะเที่ยวอยุธยากันดีไหมไปถึงนครสวรรค์นะ นะครับกำแพงเพชรมีเที่ยวในตลอดทางสรุปไปถึงเชียงใหม่โอ้โหได้อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าได้ไปถึงเป้าหมายคือเชียงใหม่ นะนี่คือทำไมเพราะว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ย การกำหนดนโยบายโดยไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็คือการล่มสลายนะครับก็คือทำแม่งไปสักแต่ว่าทำแต่ว่าไม่รู้เลยว่ามีประโยชน์มีคุณค่าคุ้มค่างบประมาณที่ลงไปหรือเปล่าครับ งั้นผมไม่กลัวอะไรถ้าเกิดให้ผมทำอะไรเนี่ยผมกำหนดเป้าหมาย พอกำหนดเป้าหมายเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็เริ่มทำแบบมีแผนมี action plan แล้วก็ จบระหว่างทางก็มีปัญหามีอะไรให้แก้ไขไปเรื่อยมันก็จบไปเรื่องๆแต่ถ้าไอ้เขียนนโยบายแบบนี้เชี่ยแม่งชาติหน้ามันก็ไม่เจริญหรอกประเทศนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเจ้าเว่ยเขากำหนดว่าเขาจะทำคาสิโนเพื่อจะรองรับคนจีน เขาก็กำหนดขอพื้นที่อะไร500 ไร่ในการพัฒนา นะครับ เขาเสร็จปุ๊บเขาส่งเสริม ให้คนลาว เลี้ยงวัว เขานำเข้าวัวมาให้ชาวบ้านเลี้ยงด้วย แล้วก็ชาวบ้านเลี้ยงเดี๋ยวเอามาขายเขาเขาจะเอาวัวนี้ไปทำสเต็กเพื่อรองรับแขกเขา นะครับเกษตรกรเคยปลูกผักปลูกหญ้าไม่ได้ราคาเขาให้ทำใหม่แล้วเขารับซื้อ ชาวบ้านเขาจึงไม่ได้รังเกียจ กลับให้ความร่วมมือเห็นไหมครับแล้วเขาก็ยินดีซื้อที่ดินของชาวบ้าน นะครับในการที่เขามาเข้าพื้นที่เขาจ่ายชดเชยเยียวยาให้แล้วส่งเสริมให้ชาวบ้านเพราะเขาได้ทั้งแรงงาน ได้ทั้งอาหาร เห็นไหมครับ แต่คนไทยรายยาเสพติดคือมึงก็พูดได้แค่นี้เห็นไหมครับ นี่ ก็คือมึงแม่งจินตนาการไง แล้วผมไม่ฟังแล้วพี่เขาจะทำที่นี่ให้เป็นศูนย์กลางของ entertain แล้วเขาก็ดึงนักลงทุนชาวจีนมาลงแล้วขยายไปที่ไปเรื่อยไอ้คนนี้มาลงทุนทางสรรพสินค้าไอ้คนนี้มาลงทุนทางด้านท่องเที่ยวไอ้คนนี้มาลงทุนนี้ กลายเป็นเมืองขึ้นมาหนึ่งเมือง โดยที่คุณเจ้าเหวยก็เป็นคนบริหารโดยมี contact กับรัฐบาล นะเขาช่วยสร้างงานให้คนแถวๆนั้น แต่เขาก็รับผิดชอบในเขตมันก็ได้นอกเขตมึงก็ไปแก้กันเอง